สวัสดีครับ ชาวเกมเมอร์ครับ ผมก็จะมาสอนการอัดวิดีโอเกมนะครับอ๋อครับ ก็เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนครับว่า channel ผม TV เกรียน THAILAND ผมจิมมี่บาร์บี้นะครับ โอเคครับ ก็เข้ามา Play Store ครับ Play Store เสร็จเขียนตามผมมานะครับ เดี๋ยวก่อน mobizan ครับ โอเคครับ นี่นะครับ นี่มันคือแอปที่ผมกำลังใช้งานอยู่ ผมก็กดเข้าไปแล้วครับ เขาเรียกว่า mobizan ครับ ก็เข้ามาอยู่นะครับ เสร็จแล้วมันจะเจอตัว M นี่นะครับ ตัว M แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ ครับ ผมก็ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วก็มาติดตั้งปลั๊กอิน Samsung 2.0 นี่ครับ เวอร์ชัน2.0 นะครับ เปิดให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ กดเสร็จ ก็ ติดตั้งเลยครับตอนเวลาติดตั้งเสร็จแล้ว ผมก็จะกด mobizan กดเข้าไปก็นี่ครับ เข้าไปมันจะให้กรอกข้อมูลเสร็จก่อนนะครับ และทีนี้ก็จะให้เสร็จได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ และทีนี้คุณกดกล้องตรงนี้ครับ กดกล้องตรงนี้ครับ กดกล้องปุ๊บ มันจะมีเมนูแบบนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จิมมี่บาร์บี้สอนแค่นี้ยต่อไปจะมีคลิป Minecraft สอนทำกับดักขั้นสูงสุดรุนแรงมาก บายครับ